สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 21 ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองใน 30 วัน เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้คือเรื่อง การให้อภัยตัวเอง ครูจะพาคุณกลับมาหาตัวเองอีกครั้ง กลับมาหาหัวใจตัวเองที่เหนื่อยล้า กลับมาหาความอ่อนโยนที่อาจลืมไปนานแล้ว เรื่องของวันนี้คือ ให้อภัยตัวเอง คำสั้นๆแต่เต็มไปด้วยพลัง ของการเยียวยาจิตใจ เพราะแท้จริงแล้วไม่มีใครทำร้ายเราได้มากเท่ากับตัวเราเอง ความรู้สึกผิดที่เราเก็บไว้ในใจ เวลานี้ไม่ต้องพยายามแก้ไขอะไร ไม่ต้องพยายามเป็นใคร เพียงแค่อยู่กับลมหายใจ แล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า ฉันยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าฉันเคยพลาด ยอมรับว่าฉันเคยพูดผิด ทำผิด คิดผิด ยอมรับว่าฉันเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ยังเรียนรู้ชีวิตอยู่ทุกวัน การให้อภัยตัวเองเริ่มต้นจากการยอมรับ โดยไม่ตัดสิน บางครั้งเรารู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ พร้อมเห็นก้อนหินก้อนนั้น คืออดีต คือเรื่องที่เราอยากลืม แต่กลับจำได้แม่น คือสิ่งที่เราตำหนิตัวเองซ้ำๆ โดยไม่รู้ตัว ลองถามใจตัวเองดูเถอะค่ะ เราต้องการชดใช้ หรือเข้าใจตัวเองกันแน่ เพราะความรู้สึกผิดไม่เคยทำให้เราดีขึ้น แต่มันเป็นเพียงการขังตัวเองไว้ในอดีต แต่เมื่อเราเริ่มให้อภัยตัวเอง เราจะค่อยๆวางหินก้อนนั้นลง แล้วก้าวเดินใหม่ได้อีกครั้ง การให้อภัยตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมเรื่องที่เกิดขึ้น แต่นั่นหมายถึงการยอมรับมันอย่างสงบ และเลือกที่จะไม่ให้มันทำร้ายใจเราอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องลืมอดีต แต่คุณสามารถเรียนรู้จากมัน และปล่อยมันให้เป็นครู เพราะทุกความผิดพลาด ไม่ใช่เครื่องหมายของความล้มเหลว แต่มันคือทางผ่านของการเติบโต เราทุกคนมักเคยพูดกับตัวเองด้วยคำที่รุนแรง ทำไมฉันโง่แบบนี้ ฉันไม่น่าทำเลย ฉันไม่คู่ควรกับความสุข แต่ตอนนี้ลองเปลี่ยนคำเหล่านั้นดูสิคะ พูดใหม่ว่า ฉันเข้าใจเธอนะ เธอพยายามดีที่สุดแล้ว ตอนนั้นเธอไม่รู้ แต่วันนี้เธอรู้แล้ว ฉันให้อภัยเธอนะ เพราะคำพูดของเราคือพลังที่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเราได้จริงๆ บางครั้งเราโกรธร่างกายตัวเอง ที่ไม่สวยพอ ไม่แข็งแรงพอ หรือแก่ลง บางครั้งเราโกรธหัวใจตัวเองที่ยังร้องไห้ให้กับเรื่องเดิมๆ ที่ยังอ่อนไหว ที่ยังไม่เคยลืมใครบางคน แต่วันนี้ ขอให้คุณวางมันลงจากหัวใจ และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณนะ และฉันก็ขอโทษ ที่ผ่านมาที่ทำให้เธอเหนื่อย ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะดูแลเธอด้วยความรัก เมื่อคุณให้อภัยตัวเองจริงๆ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงอิสรภาพ อิสรภาพจากความกลัว อิสรภาพจากความรู้สึกผิด อิสรภาพจากเสียงในหัวใจที่คอยตำหนิตัวเอง คุณจะเริ่มมีพลังใจ มีความเมตตาให้กับตัวเอง และรู้สึกอ่อนโยนให้กับตัวเองมากขึ้น ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ความรักจากใครเลยค่ะ แต่เป็นความรักจากตัวคุณเอง ตอนนี้ ครูอยากให้คุณจินตนาการว่า คุณยืนอยู่ริมแม่น้ำ ในมือของคุณมีใบไม้แห้งอยู่ใบหนึ่ง และใบไม้แห้งนั้น คุณเขียนเรื่องที่คุณยังไม่เคยให้อภัยตัวเอง แต่วันนี้คุณเขียนมันลงไปในใบไม้นั้น จากนั้นให้คุณปล่อยใบไม้นั้น ลงไปตามแม่น้ำ คุณได้ปล่อยเรื่องราวในอดีตไปกับใบไม้นั้นแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไป นั่นคือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างแท้จริง การให้อภัยตัวเองคือของขวัญที่มีค่าที่สุดที่คุณมอบให้กับตัวเองได้ในวันนี้ ไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์แบบ แต่เพราะคุณกล้าที่จะรักตัวเอง แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ อย่ารอให้ใครมาปลอบ อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณดีพอ เพราะคุณดีพอแล้ว เพราะความจริง คุณดีพอแล้วตั้งแต่วินาทีที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้ และวันนี้คุณกำลังกลับมารักตัวเองอีกครั้ง ขอให้คำพูดเหล่านี้ค่อยๆซึมลงไปในหัวใจของคุณ และเตือนให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าเมื่อวานจะหนักแค่ไหน วันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ ให้อภัยตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่า หัวใจที่เบานั้น สวยงามเพียงใด ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันรักตัวเอง และฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเก็บไว้ฟัง กดติดตามครู เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในวันต่อๆไปนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ